ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับผม คุณอยู่ในเกม Cookie Run Kingdom นะครับผม วันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนบรรยากาศของการเล่นเกมกันหน่อยนะครับผม เนื่องจากเกมนี้เล่นแล้วผมคิดว่าสนุกมากเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็เล่นเป็นสายฟรีอยู่นะครับผม ก็เก็บหอมรอมริบมานะครับ เพชรที่ได้ก็ 24,000 แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคลังตัวละครของผมกันดีกว่านะครับผมจะมีตัวไหนบ้าง ครับ นี่คือคลังตัวละครที่เล่นเป็นสายฟรีนะครับทุกคน ก็จะมีตัว epic อยู่ประมาณ 8 ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันนะครับผมสุ่มหาตัวคุกกี้ที่เราอยากได้กันนะครับ เรามาดูตัวสุ่มที่ผมได้ตุนไว้นะครับผม นี่ก็จะเป็นช่วงกิจกรรมสุ่มพิเศษนะครับผม มีโอกาส drop คุกกี้เอสเปรสโซ่นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็โหดใช้ได้เลยนะครับผม ส่วนรายละเอียดการ drop ก็จะมีบอกกันด้วยนะครับ เข้ามาดูเลยนะครับผม นี่เป็นสุ่มแบบคุกกี้พิเศษนะครับ ก็จะอัตราการ drop เอสเปรสโซ่ก็จะเยอะหน่อยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูการสุ่มระดับสูงแบบ ก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเราดู rate คุกกี้กันเลยครับ rate การ drop คุกกี้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผม ซึ่งตอนนี้ตัวที่ผมอยากได้เลยนะครับผม ก็จะเป็นคุกกี้รสนมนะครับ และคุกกี้ dark chocolate เลยนะครับผม ผมก็ได้ตุนตัวไว้ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเยอะนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่สุ่มคุกกี้ระดับสูงก่อนเลยนะครับผม เริ่มต้นที่การเปิด1ครั้งไปก่อนเลยครับ กด skip เลยครับผมโอเค สุ่มอีกครั้ง ผมขอกด skip นะครับผมเพื่อการลุ้นที่สนุกกว่าเยอะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่สุ่ม10ครั้ง ครั้งแรกกันเลยนะครับผม ไป โอ้โห
คุกกี้นางฟ้า ยังไม่ใช่ตัวที่เราต้องการนะครับ มาต่อ
ก็ได้แค่ระดับแรกันไปนะครับ มาเดี๋ยวเรามาต่อกันรอบที่2เลยครับ โอเค กดสคิปไปเพื่อการลุ้นที่ดี โอ้มาแล้วครับผม ขอเป็นคุกกี้รสนมนะครับ มาทำไมเนี่ย
ไปต่อครับไปต่อ
ก็ เกลือเช่นเดิมนะครับ มาดูการสุ่มสมบัตินะครับผม เริ่มต้นครั้งแรกที่5ครั้งไปก่อนเลยครับ
โอเค ขออีกเพิ่มอีกหนึ่งอันได้ไหม
ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับ ไปอีกครั้งหนึ่ง โอเค วันนี้ดวงดีมากเลย มาเดี๋ยวเรามาสุ่ม คุกกี้แบบพิเศษกันครับ
ขออนุญาตกด skip นะครับผม
โอเคนะครับ ตอนนี้เราจะมาใช้เพชรในการซูมกันแล้วนะครับผม อย่างน้อยผมขอเอสเปรสโซ่สัก2ดาวก็ยังดีนะครับ คุกกี้รสนมก็ต้องมาสัก1ตัวนะครับผม มาเราจะมาดูกันว่าจะเกลือสักแค่ไหนนะครับผม ไปก่อนเลย10ครั้งเริ่มครับ โอ้โห ไม่ได้นะครับ ขออนุญาตกดสคิปเลยนะครับผม มาต่อรอบที่2นะครับผม โอเค ตาหวานแล้ว โอ้โห ได้2ตัวนะครับผม มาดูกันว่าเราจะได้คุกกี้ตามที่เราต้องการไหมครับ เริ่ม มาตัวแรกเลยนะครับผม โอเค ได้คุกกี้รสนมตามต้องการแล้วนะครับผม มาดูตัวที่2กันครับ เอสเปรสโซ่มาครับผม โอ้โห ดวงดีมากเลยนะครับวันนี้ โอเคนะครับ รอบนี้ถือว่าไม่เกลือนะครับ มาเดี๋ยวเรามาต่อกันอีกรอบนะครับ โอ้ รอบนี้ก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมกดสคิปไปเลยนะครับผม มาต่อกันอีกหนึ่งรอบนะครับ รอบนี้ก็ไม่ได้นะครับ กดสคิปเลย เดี๋ยวขอเปลี่ยนสูตรนิดนึงนะครับผม กดออกก่อนนะครับ เข้ามาซูมใหม่นะครับผม แล้วกดซูมไปเลย โอเค น่าจะมาแล้วล่ะ มาดูกันว่าได้กี่ตัวนะครับ อ๋อ รอบนี้ได้1ตัวนะครับผม จะได้ตัวอะไรนะ เริ่ม ขอดาร์กช็อกโกแลตนะครับ มาแล้วครับ ขอดาร์กช็อกโก้นะครับผม โอ้โห คุกกี้รสซอสพริก มาทำไมเนี่ย ตอนนี้เพชรเราก็เหลืออยู่ 9,000 นะครับผม สามารถสุ่มได้อีก 3 รอบนะครับ ปะเหมือนเดิมเลยครับผม สูตรออกก่อนนะครับผม เข้ามาสุ่มใหม่ <coughs> แล้วก็กดสุ่มไปเลยครับ โอ้รอบนี้ไม่ได้นะครับผม ขออนุญาตกดสคริปต์เลยครับ มาต่อกับอีก2รอบสุดท้ายเลยครับ ไปเลยอย่าคิดมาก โอเค น่าจะได้แล้วนะครับ มาดูกันซิว่าได้กี่ตัวนะครับ ได้1ตัวนะครับผม เริ่มไปเลย มาแล้วคุกกี้ดาร์กช็อกแน่นอน โอ้คุกกี้รสเห็ดพิษนะครับผม โอเคครับ เรามาต่อกันรอบสุดท้ายแล้วนะครับผม คุกกี้ดาร์กช็อกของผมจะมาไหมนะ rate 0.085% ก็นะ หรือเราจะมาสุ่มทางนี้ดี ก็ไม่ต่างกันเลยนะครับผม มารอบสุดท้ายของเราแล้ว กดไปเลย โอ้โห ไม่ได้อะไรเลย กดสคิปไป โอเค เดี๋ยวเรามาอัพคุกกี้ของเราก่อนนะครับ
มาแล้ว episode 1ดาวของผม ไม่มีดวงกับการสุ่มจริงๆเลยนะครับเนี่ย
ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าทุกคนอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับเกม Cookie Run Kingdom ต่อก็ ช่วยกดไลค์ให้ถึง 100 ไลค์เลยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย อย่าลืมมาเล่นกันนะครับผม แอดชื่อมาเลย เพื่อนยังว่างนะครับในเกม ยังไงก็แอดมาหาผมได้เลยนะครับผม วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย